ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์
ใกล้แข่งแล้วครับเป็นไงคุณหญิง
อ๋อใกล้แข่งตอนนี้ก็ซ้อมแบบรู้สึกว่าจะแบบเข้มข้นในเรื่องของรูปแบบเกมมากกว่าค่ะไม่ได้ไปเน้นเรื่อง ความแข็งแรงอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะเด็กเด็กจะมีอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ยค่ะก็เน้นเรื่องการ ระบบเกมรูปเกมต่างๆอะไรซะมากกว่า
เฮ้ยโควิดหยุดไปนานมีผลไหม
โควิดหยุดไปนานก็มีผลอยู่ค่ะเพราะว่าทำให้เด็กมารวมตัวกันช้าแล้วเสร็จทีนี้ก็เกิดการซักซ้อม
มีผลไหม
เกิดการซ้อมแบบช้ากว่าปกติแล้วก็ทำให้แบบ เด็กบางคนกล้ามเนื้อยังไม่ฟื้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ไปแข่งเพราะช่วงตอนที่ไปคัดระดับภาคค่ะตอนนั้นคือเด็กซ้อมได้ประมาณ3-4 วันนะคะตอนนั้นใช่ค่ะเพราะว่าเด็กเพิ่งกลับมาจากบ้านค่ะใช่แล้วก็เพิ่งรวมทีมเลยเพราะส่วนตอนนั้นอะเราจะไปเน้นซ้อมพวกชุด18ดีเพราะว่าแข่ง
เอาเหรออืม
ซีเล็ก ถ้วยขอใช่ค่ะตอนนั้นก็คือเน้นชุด18เลยก็คือพอจะแข่ง
อืม
เอสโคล่ารอบคัดภาคก็คือได้ซ้อมแค่3-4วันเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแต่ตอนนี้ก็เด็กก็สภาพดีขึ้นเพราะว่าได้ซ้อมมากกว่าเดิมแล้วค่ะใช่
ครูก็ไม่เหงาแล้ว
ระยะหนึ่ง ไม่เหงาแล้ว
เหงาไม่เหงาไปนานใช่ไหม <laughs> เหงาไม่นานเลย
ใช่ค่ะก็เหงาไปนานอยู่
วันนี้ขอแม่แอบดูการซ้อมนะครับ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
เอ้าใครเนี่ย
เดี๋ยวเวลาด้วย
มาแล้วครับไม่เจอกันนานเลย
ครับคิดถึงมากครับ
มาติดตามข่าวคราวครับโค้ชเทพ
ครับผม
ก็ มาให้กำลังใจน้องๆด้วยนะ
ครับพอดีอีก2 วันจะเดินทางไปแข่งแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับครับ
หวังไหมต้องหวังอยู่แล้วอ่ะ
หวังอยู่แล้วครับ
กี่เปอร์เซ็นต์เอ้า
ก็
จากใจ
ตอนนี้เกือบเกือบ100ครับแต่ก็ยังไม่ถึง100
คู่แข่งน่ากลัวไหม
น่ากลัวครับ
ทุกคน ทุกทีมเนี่ย
สูสีกันมากครับปีนี้
สนุกสนุกแน่นอน
นะ สนุกแล้วแต่จังหวะเลยครับ
เอาอย่างผมถามใจเด็กๆเลย
ใจ
ใจเด็กพร้อมไหม
มั่นใจครับพร้อมเด็กเขาพร้อมอยู่ เด็กเขาพร้อมอยู่มั่นใจอยู่ครับ
เพราะมันช่วงโควิดไม่ได้แตะลูกใช่ไหมเด็กมันต้องโหยหาแน่นอน
ครับ ใช่ครับมันห่างไปนานเพราะอยากจะแข่ง ก็สูสีอะสนุกครับถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจ อยู่ที่จังหวะเด็ก
สุพรรณนี้ใช่ไหม
สุพรรณบุรีครับ
สวนสุพรรณบุรีมีเยอะแยะเลย
<laughs>
ตามไปเชียร์กัน
ครับผม <laughs> ครับขอบคุณแก้วครับ
แต่เขาแอบดูแค่เขาแอบดูต่อ
ครับเชิญครับผม
เชิญครับเชิญ ปกติน้องๆก็จะผัดเวรกันมาทำครัวครับวันนี้รู้สึกว่าใครจะมาเป็น คนทำครัวครับ เอ้า เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แก้วครับ
อะไรเนี่ย
วันนี้เป็นเชฟครับ
ปกติน้องๆจะมาเป็นแม่ครัว
ใช่ครับใช่ช่วงนี้เขาแข่งเขายุ่งกันครับ
โอ้นี่ทำเลยต้องมาลงทำเอง
ทำเองครับ
เป็นโค้ชต้องทำได้ทุกอย่าง
ต้องทุกอย่างครับเหลือล้างจานจะไม่ล้างให้เด็กล้าง ครับ
<laughs> อันนี้อะไรครับเนี่ย
วันนี้ทำข่าไก่ครับ
ข่าไก่
ครับต้มข่าไก่แล้วก็ผัดผัก
หรือว่าไข่เจียว
อาหาร ตอนแรกว่าจะทำไข่เจียวแล้วเห็นผักมันเหลือก็พยายามจะแปลให้มันคุ้มค่ามากที่สุดครับผมเพราะว่าช่วงนี้จะทำอาหารที่มันย่อยง่ายสำหรับเด็กที่ต้องเตรียมการแข่งขันครับ
อืม อืม
ครับ
นะครับนอกจากดูแลแล้วเนี่ย คือต้องดูแลทุกอย่างใช่ไหมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ครับผม เมื่อวานเพิ่งซ่อมเครื่องซักผ้าครับ
<laughs>
เตรียมให้เขาครับทำให้เขาสะดวกมากที่สุดครับผม
เป็นไงบ้างสำหรับการแข่งขันครั้งหน้าจะมาถึง
ก็เตรียม ตอนนี้ก็เหลือเล็กๆน้อยๆครับก็จะเน้นเด็กในเรื่องของความผิดพลาดส่วนบุคคล นะฮะแต่เรื่องทีมระบบทีมเนี่ยเด็กมีประสบการณ์อยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของสภาพร่างกายก็พร้อมที่จะลุยศึกอันใกล้นี้แต่ก็ยังเหลือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของการสื่อสารในทีมเขายังเงียบ
อืม อืม
แล้วก็ยังมีในส่วนของในเรื่องของ เขาเรียกว่าไงฮะความกระหายชัยชนะอยู่
อ
น่าจะเป็นเรื่องความหนักของเรื่องการเรียนด้วยพอมาลงซ้อมช่วงเย็นมันทำให้เขาตื้อๆหน่อยเพราะช่วงนี้มันมีการสอบ
ืม ใช่ใช่ใช่เพราะ
ครับ
ใครเนี่ยเพราะครัวคนนี้เป็นใคร
ครูเฟิร์สครับครูเฟิร์ส
นั่นแหละเขาเป็นใคร
ครูเฟิร์สของพวกเรา
<laughs>
ครับ
โอ้เด็กต้องอร่อยแน่เลยวันนี้
อร่อยครับอร่อยครับ
<laughs>
เมื่อวานก็ให้เขาทำกันเองครับทำลาบไก่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็มีการให้เขาเรียนรู้เรื่องการใช้ทักษะชีวิตอะไรของเขากลับบ้านก็ทำกับข้าวให้พ่อให้แม่กินก็คงจะนะชื่นใจอะครับ
เออ นี่เลยดีกว่านี่
น้ำแข็งนะ
น้อง เคยกินกับฝีมือกับข้าวฝีมือครูเฟิร์สไหม
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยเหรอเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
<laughs> อย่าเอาใจนะเอาจริงจริงดิ
อร่อยค่ะ
จริงๆอ่ะ เอาเพราะเราไม่ต้องทำใช่ไหม
ตอนนี้งงหมดแล้วไม่รู้ทำหน้าที่อะไรบ้างครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ
<laughs> ปกติครูตำแหน่งอะไร
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าหมวดแล้วครับ
นี่
<laughs> ก็ดูแลทุกอย่าง
หัวหน้าหมวดมาลงมือทำกับข้าวให้นักกีฬาทาน
ครับ เล็กๆน้อยๆครับ
โรงเรียนไหนจะมีบ้างนอกจากสวนกุหลาบ <laughs>
ครับ
เฮ้ย ผมพูดไม่ผิดนะเพราะว่าผมเห็นกับตาว่า
เดี๋ยวลองชิมดูครับ
<laughs> มีอะไรจะฝาก
ก็เหมือนเดิมครับก็เรียนเชิญครับพี่ๆสวนกุหลาบทุกท่านครับทุกสถาบัน
ทุกสวนเนี่ยทุกสวน
ทุกสวนเลยครับ
ทุกสวนเลย
นะครับก็ฝากติดตามครับวอลเลย์บอลสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีด้วยครับและตอนนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็เริ่มทำในเรื่องของลีกนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยโอเคก็เรายังไม่ประสบความสำเร็จเข้าที่3เพราะอันดับ1ที่2นะครับเราได้ที่3ก็เล่นในนามสวนนนท์
อืม อืม
FC
อืม
สวนนนท์ VC ครับนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับวอลเลย์บอลสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีด้วย
ในเพจใช่ไหมมีเพจ
ครับผมครับผมครับ
ผมแค่อาจเดี๋ยวจะไหม้ซะ
ครับ
โอ้พ่อโคหัวป่า <laughs> เพราะ
ครับ
เราว่าเรากินได้ไหมเนี่ย
ได้พี่อร่อยพี่กลิ่นหอมเลยเนี่ย
<laughs>
เสียดายถ่ายมันไม่ได้ยินกลิ่นเอ้ยไม่ได้กลิ่น
เออนะ
ฮะหอมมากเลยพี่
ไม่อย่างน้อยเนี่ย
ครับ
ให้เมียดูคลิปนี้ว่าเฮ้ยผมมาจริงผมไม่ได้หนีไปที่อื่น
มาจริงพี่
บอกด้วยพี่มาจริงนะไม่ได้หนีไปที่อื่น
มาได้ที่ที่เดียวเลยพี่
<laughs>
ไม่อยู่โลตัสก็อยู่ที่นี่แหละ
เอาโลตัสชานม
ชานม
ใช่ไหมชานมอะไรนะ
มิสเตอร์ชานมมิสเตอร์ชานม
มิสเตอร์ชานมที่โลตัส
ครับโลตัสแคราย
ชลายนี่ เขาดูแลทีมยังไงบ้างเนี่ย ได้ข่าวว่าจะทำเสื้อ หาทุนให้นักวอลเลย์บอลเลย
โอ้โหต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่ฮอกมากครับพี่ก็หนึ่งกำลังใจสำคัญในการทำกีฬาแล้วก็พี่ก็เป็นตัวเมนหลักนะครับที่ประสานให้ระหว่างศิษย์ปัจจุบันกับศิษย์เก่า
ใช่ไหม อืม อืม
นะครับได้มีการปฏิปต่อกันในเรื่องของธรรมเนียมของสวนกุหลาบนะครับแล้วก็ ทำให้ ผมได้มาเจอพี่แก้วนะครับ สำคัญครับ
<laughs> ไม่จริงๆมันเป็นหน้าที่ของเด็กสวนกุหลาบทุกคนนะ
ครับผมครับ
ที่ต้องช่วยกันสนับสนุนทุกอย่างที่เป็นสวนกุหลาบไม่ว่าจะเป็นสวนไหนก็ตาม
ครับ
นะ
เพราะที่ผ่านมาเราไปแข่งที่ทุ่งสงปีที่แล้ว
อืม
สวนกุหลาบ
สวนนครอืม
นคร ก็ไปเชียร์กันโดย ท่านรองแล้วก็คณะกรรมการ
เออ โอ้เหรอโอ้
นักเรียน
น่าดีใจมาก
โหนั่งจากไกลพอสมควรครับมาเชียร์วันที่เราแพ้พอดี
อืม <laughs> แต่ก็ดีใจไงเราก็ดีใจ
ดีใจครับก็ขนลุกครับกำลังใจไม่ว่าจะไปที่ไหนครับถ้ารู้ว่าในจังหวัดนี้มีในเครือสวนกุหลาบอยู่ก็
อันนี้ขอบคุณเป็นงานเป็นการสวนกุหลาบนครศรีธรรมราชเนี่ย
เรียนเชิญ ครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ท่านผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบเรียนนนท์สวนกุหลาบนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็คณะกรรมการนักเรียนท่านรองทุกท่านนะครับแล้วก็
นครศรีธรรมราช นักเรียนทุกคน
นักเรียนทุกคนด้วยนะครับที่ไปให้กำลังใจนะครับแล้วก็ฝากก็ติดตามนะครับมีการติดตามในเพจของวอลเลย์บอลสวนกุหลาบนนท์ด้วยแล้วก็คอยสอบถามตลอดนะครับว่าเราแข่งยังไงผลการแข่งขันยังไงนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับวอลเลย์บอลสวนกุหลาบเราก็จะผลิตบุคลากรแล้วก็ผลิตในส่วนของนักเรียนนะครับ ในความสามารถพิเศษกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ สู่ระดับอาชีพและสู่ระดับทีมชาติต่อไปครับเพื่ออนาคตเด็กๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เชิญทำอาหารเอ้า <laughs> เลยเว้ยภาพที่หาดูยากครับ <laughs> ไม่
มาต่อเลยครับ
ค่ะก็ถ้าเกิด
โปรแกรมการแข่งขันมีบ้างนะ
ก็จะมีตอนนี้จะเป็นเอสโคล่านะคะ รอบประเทศก็จะเป็นวันที่ 22 ถึงวันที่ 29 นะคะเอสโคล่าก็ชุด 16 ปีนะคะ ที่สุพรรณบุรีค่ะ ที่โรงเรียนชัยนาวาสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหลังปีใหม่ไปก็จะเป็นเดือนมกรานะคะ เป็นประมาณวันที่ 17 มกรานะคะ จะเป็นการคัดรายการ PA นะคะ หรือการไฟฟ้านะคะ อันนี้คัดรอบภาคนะคะ พอเด็กๆได้ไปรอบประเทศก็จะเป็นที่เชียงรายนะคะ ที่เชียงรายก็จะเป็นเดือนกุมภาค่ะ
ครับพี่น้องชาวสวนกุหลาบนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนไหนก็ตาม ตามเวลาวันและเวลาที่คุณครูได้บอกไว้ก็ตามไปเชียร์กันได้นะฮะ
ได้ค่ะ ตามไปเชียร์กันได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะวอลเลย์บอลสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีค่ะ
<laughs> นี่ ติดตามเฟซบุ๊กคุณหนิงได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ Facebook ครูหนิงก็เหมือนเดิมนะคะ หนิงรุ่งทิวาเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปติดตามได้เลยนะคะ มีรูปน่ารักน่ารักเยอะเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงรูปคุณหนิง
นี่ต้องให้พี่เพชรติดต่อมาแล้วพี่เข้าวงการได้แล้ว
ไปทำอะไรคะ ไปเล่นซิทคอมเหรอ
โค้ชเทพครับ
ครับ
พ่อคนนี้จ้างมาแพงไหมครับ
โอ้โหจ้างมาด้วยใจเลยครับคนเนี้ยให้ทั้งใจเลยครับ
นะฮะ เขาไม่ได้ตำแหน่งธรรมดานะ
ใช่หัวหน้าหมวดด้วยครับเนี่ยแหละครับเนี่ยต้องมานั่งทำเนี่ยคนเดียวเลย
ใช่ไหม เนี่ยถ้าฟังเสียงเนี่ยถ้าเป็นโบราณเนี่ยเสียงตำน้ำพริกเนี่ยตำครกเนี่ย ถ้าดังกึกก้องเนี่ยสาวต้องสวย
ใช่เลยครับ
ผู้ชายต้องไปขอแต่ตำเสียงตำน้ำพริกนี่คือไอ้
ต้องไปขอ
<laughs> ทำไมไม่ใช่ผู้หญิงล่ะ ถ้าผู้หญิงตำเนี่ยน้ำพริก
เนี่ยสุดยอดแล้วครับผู้ชายคนนี้ผมบอกให้เลย ที่สุดแล้วที่สุดของที่สุดแล้วน้องชายผมคนนี้
ตำอะไรครับเนี่ย
ครับ
ตำอะไรครับ
อะไรนะตำกระเทียมครับ
ตำอะไรฮะ ไหนเขาขอฟังเสียงหน่อย
อ๋อ
มันหนักแน่นไหมทั่วคุ้งน้ำอ่ะโบราณเขาว่ากันไว้
ปกติเขาเพียบนะเนี่ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เออ
พ่อครัวคนนี้ไม่ใช่ธรรมดามาทำอาหารให้เรากิน
ใช่ครับ
โอ้โห
สุดยอดเช้าก็ซ้อมด้วยอ๋อครับเย็น
วิ่งด้วยเหรอ
ครับเช้าซ้อมเด็กๆให้ด้วย
โอ้
ครับ
เย็นเอากับข้าวให้กิน
เย็นทำกับข้าวโอ้เนี่ยแหละครับ
โอ้ยหาได้จากไหนเนี่ยโอ้โห
เนี่ยหาได้ที่นี่ที่เดียว ได้ที่นี่ที่เดียวเหรอครับเนี่ยสุดยอดแล้ว
สวนกุหลาบนนทบุร
อยู่ยันเกษียณครับอยู่ยันเกษียณ
ี
ใจรัก
ครับ
ใจรัก
ใจรักครับ
อยู่ด้วยกันต้องอยู่ด้วยกันดิ
อยู่ด้วยกันครับ
อยู่กันนานเลยนะต้องอยู่กันนาน
อยู่จนน้องผมก็เสียจนกว่าผมจะเดินไม่ไหวอะครับ ผมไม่ไหวแล้วผมค่อยเลิกหรือตายจากกันไป
เออ แต่ไม่ไปไหนหรอก
ไม่ไปไหนครับ
ใครมาจ้างเฮ้ยซื้อตัวก็ไม่ไป
โอ้มีเยอะแยะครับ
ไม่ไป
ไม่ไปครับจริงๆครับ
เพราะที่นู่นไม่มีใครไม่มีหัวหน้ามาทำอาหารให้กิน
ไม่มีครับเนี่ยต้องน้องคนนี้เลยผมรักเพราะที่นี่อย่างเงี้ย
<laughs> ที่นี่
ผมรักกันที่ใจครับ
ใช่ไหมอืม
เงินทองโอ้ยหาได้ไม่เป็นไร
ใช่ไหม
จะมีจะจนไม่เป็นไรครับแต่เรารักกันที่ใจ
น้ำใจหายากจากใจจริงอ่ะเดี๋ยวนี้สมัยนี้หายาก
หายากมาก หายากมากครับแล้วเลือดมันเข้าเลือดแล้วตอนเนี้ย
ใช่ไหม
ถึงจะไม่ใช่สีอย่าง
ชมพูฟ้า
มันเข้าเลือดแล้วครับ ตอนนี้มันเข้าไปในสายเลือดแล้วครับ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมอืม
ครูบาอาจารย์ที่นี่น่ารักมากผมบอกให้เลยวันนี้พี่แก้วมาไม่เจอเดอะแก๊งเขาอีก
อืม เอาเหรอ
กองเชียร์
โอ้ย
โอ้โหวอลเลย์บอลนี่แฟนคลับ FC อาจารย์ที่นี่สุดยอดครับ
เดี๋ยวเขาหน้าต้องไปชมไม่ได้ผม
โอ้โห
ไม่อยากพลาด
เขาสุดยอดเลยที่นี่อาจารย์ที่นี่เดอะแก๊งเขาเลยครับสุดยอดเลยครับ แต่คนตำแหน่งไม่ใช่เล็กๆนะครับสุดยอดเลยพี่แก้วเดี๋ยวจะไว้เชิญโอกาสหน้าดีกว่า
ได้อยากเจอเขาหน้าบอกเลยนะ
ได้ครับ
อยากมาดูเดอะแก๊งหน่อย
โอ้โหสุดยอดครับ
จริงๆนะเอาเดอะแก๊งมาทำอาหารก็สนุกนะ
โอ้โหเขาเต็มที่ครับ
ใช่ไหม เอามาทำอาหารนี่สนุกสักวัน
โอ้โหสนุกครับ
ไม่นัดสักวันเดี๋ยวมาถ่าย
ได้เลยครับจัดไปพี่แก้วจัด
<laughs> นะ
ยินดีครับ
ไปครับ
สักวันเอาเดอะแก๊งมาทำกับข้าวให้กินกัน
ยินดี ยินดีครับยินดีครับ
เอาพี่อยากโค้ช
ครับ
เอาแชมป์มาก่อน
<laughs> จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
เอาแชมป์มาก่อนแล้วเดี๋ยวเดอะแก๊งจะมาทำกับข้าวให้กิน
จัดไปเลยครับจะพยายามทำพี่แก้วมากำลังใจเพิ่มเลย
นี่
ต้องลุยให้เต็มที่
เดี๋ยวก่อนเรามารับสัญญาก่อนเอามือต้องไม่ต้องล้างมืออย่างเงี้ยมืออย่างเงี้ยแหละมาจับมือกันแล้วไปจับมือตอนนี้เอามืออย่างเงี้ยแหละมือเลยไปนู่นนู่นนู่นสัญญาว่าถ้าได้แชมป์มาเนี่ยจะมาทำอาหารให้กินเดอะแก๊งด้วย
ได้ครับเดี๋ยวพาแก๊งมาครับ
จัดไปเลยครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
มืออาหารนี่ เป็นครั้งแรกนะที่ได้ทำแบบนี้นะ
นี่แหละครับโอ้โหปกติผมกอดกัน
โอ้
ผมไม่จับมือผมกอดกันพี่แก้ว
ได้
กระโดดกอดกันหน่อยครับ
เดี๋ยวเรารอทำอาหารดีกว่า
ครับผม
แล้วเรารอกินแต่ผม
ได้รอชิมได้เลยครับ
มารอดูแชมป์
ขอบพระคุณพี่แก้วอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ ไม่น่าเชื่อโอ้โห ภาพนี้หาได้ยาก แต่หาได้ง่ายที่สวนกุหลาบนนทบุรี